ครับสวัสดีครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อของการปรับตัวต้นทุนของการผลิตนะครับ ในระบบ AccCloud เนี่ย กระบวนการของการผลิตนะฮะในขั้นตอนของการเบิกวัตถุดิบไปเปิดจ็อบงานเสร็จมาทำการเบิกวัตถุดิบเพื่อเอาไปทำการผลิตนะครับหลังจากที่ผลิตเสร็จเนี่ยระบบจะทำการบันทึกของจากการผลิตพร้อมกับต้นทุนเข้ามานะฮะ มันจะมีกรณีนี้ครับบางครั้งเรื่องของตัวต้นทุนเนี่ยที่บันทึกเข้ามาแล้วไม่ถูกต้องอาทิเช่นตอนที่เราทำการคีย์ใบเบิกแล้วบังเอิญว่าสินค้าบางตัวในใบเบิกเนี่ยดันไม่มีต้นทุนติดมาด้วยอาทิเช่นว่าสินค้าแล้วอาจจะอนุญาตให้มันติดลบก่อนพอสินค้าอนุญาตติดลบปุ๊บตอนดึงมาทำการผลิตตัวนี้ก็จะไม่มีต้นทุนติดเข้ามาด้วยตอนที่เรารับของเข้ามาเราก็จะรับสินค้าที่ต้นทุนเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับพอวันหลังในอนาคตปุ๊บเรามีการมาทำการคีย์รับสินค้าแล้วมาทำการปรับปรุงมูลค่าสินค้าคราวนี้ตัวต้นทุนของการเบิกเนี่ยมันจะถูกใส่เข้ามาให้ถูกต้องแต่ตัวต้นทุนของการรับเนี่ยมันยังผิดอยู่นะครับจึงเป็นที่มาของ หน้าจอใหม่หน้าจอนี้นะครับก็คือหน้าจอปรับปรุงมูลค่าต้นทุนการผลิต นะครับ มาดูหลักการทำงานนะครับหลักการทำงานเนี่ยระบบจะทำให้เราเนี่ยเลือกก่อนว่าเราจะอ้างอิงจากจ็อบในระหว่างวันที่เท่าไหร่นะครับอาทิเช่นอันนี้นะครับผมเลือกจ็อบ ตั้งแต่วันที่1นะครับไปถึงวันที่30โอเคเสร็จปุ๊บกดเลือก ไม่มีเอาใหม่ วันที่1นะครับถึงวันที่2ก็ได้นะครับ กดเลือกปุ๊บ โอเคมีมา1จ็อบตัวนี้นะครับคราวนี้เราต้องการจะทำการปรับปรุงต้นทุนมันทำยังไง เราคลิกเลือกรายการนี้นะครับแล้วก็กด recalculate เสร็จแล้วระบบจะทำการปรับปรุงตัวมูลค่าต้นทุนตัวใหม่นี้ให้พอดีบังเอิญตัวเนี้ยมันคำนวณมาถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือก ของที่เก่ากว่านั้นดูแล้วกันนะฮะตั้งแต่นี้นะครับไล่มาถึงวันนี้เลย กดเลือกวันที่นะครับเราต้องการปรับปรุงตัวไหนเราคลิกตัวนั้น นะครับแล้วกด recalculate แค่นี้พอครับโปรแกรมจะทำการคำนวณต้นทุนใหม่ให้เราทุกครั้งที่เรามีการเลือกรายการเพื่อมาทำการปรับปรุงนะครับตัวต้นทุนตัวนี้ก็จะถูกเอาไปบันทึกเข้าไปในตัวต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปที่ เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ ครับ